นักเรียนเดี๋ยวนักเรียนมาดูวิธีทำการตัดต่อเสียงนะ อย่างแรกเราต้องดาวน์โหลดไฟล์เสียงก่อน เข้า YouTube เลยแล้วก็เลือกเพลงที่นักเรียนชอบนะครับนะอ่ะแป๊บหนึ่งนะอย่างคุณครูชอบเพลงดวงเดือนใช่ไหมคุณครูเลือกเพลงดวงเดือนแล้วกันพิมพ์ไปอ่ะดวงเดือนพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยนักเรียนเห็นคำว่า U ไหม U อ่ะมันจะอยู่ข้างหน้าเออจะอยู่ต่อจากเว็บหลังจุดเนี่ยนะครับให้นักเรียนใส่ เอส เอส ใส่ เอส เอส ไปข้างหน้าอ่าใส่ เอส ไปหน้ามันจะไปอีกหน้าหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนักเรียนมันจะขึ้นหน้านี้นะครับเลือกตรงนี้เป็นสามร้อยหกสิบนะนักเรียน เอ็ม พี สี่ สามร้อยหกสิบจำไว้นะครับมันจะมีอะไรหลายๆอันเนี่ยแต่ให้นักเรียนเลือกเป็น เอ็ม พี สาม สี่ เอ็ม พี สี่ สามร้อยหกสิบที่ไม่มีลำโพงกากบาทนะลูกเลือกอันนี้นะครับอ่าแล้วมันจะเปลี่ยนหน้าไปคลิกขวาอ่ามันจะขึ้นหน้าหน้านี้จะมีวิดีโอให้นักเรียนคลิกขวาที่วิดีโอกด Save Video As เนี่ยครับตรงนี้ลูกหรือถ้าเป็นภาษาไทยมันจะเขียนว่าเอ่อบันทึกเป็นวิดีโอหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ save เนี่ยครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างใหม่ขึ้นมาให้นะอ่าแล้วเราก็ตั้งชื่อไปชื่อเพลงที่เราต้องการหลังจากนั้นเนี่ยนักเรียนก็เลือกตำแหน่ง save คุณครูเลือก save ไปที่เดสก์ท็อปแล้วกันหาง่ายหน่อยอ่าเต็มแล้วคราวนี้คราวนี้นะนักเรียนนะอ่าคุณครูก็จะเปิดโปรแกรมนะครับโปรแกรม Nero นะครับ Nero Web Editor นะครับขึ้นมาอ่าหลังจากนั้นนะครับคุณครูก็เลือกเพลงใส่นะนักเรียนนะเพลงคุณครูนะครับตอนนี้มันเป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ อยู่นะครับอ่าเลือกลากใส่เข้าไปคราวนี้เรามาดูว่าไอ้โปรแกรมนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนักเรียนดูตรงนี้ก่อนไอ้ตัวนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันแปลว่าบันทึกตัวนี้เนี่ยแปลว่าเล่นเพลงตัวนี้คือเล่นทั้งหมดตัวนี้คือวนเพลงอีกครั้งหนึ่งฟังอีกฟังซ้ำอีกครั้งหนึ่งอ่านักเรียนครับอย่างแรกเราก็ต้องถ้าโดยตรงๆเลยเนี่ยคุณครูตัดต่อมานานแล้วเนี่ยนะครับคุณครูก็จะ รู้ว่าเพลงเนี้ยมันอยู่ตำแหน่งตรงไหน คราวนี้ถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนควรฟังเพลงให้จบก่อนนะครับ ฟังให้จบก่อนรอบหนึ่ง แล้วเราก็มาค่อยๆหาว่าไอ้ตำแหน่งเสียงตรงที่เราต้องการเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ คราวนี้อ่ะคุณครูนักเรียนเห็นไหมฮะวิธีการตัดเรามาดูวิธีการตัดก่อนนะ การตัดเนี่ยมันกดได้สองปุ่มคือนะครับกดลูกกรรไกรตรงนี้กับกด Ctrl X นะครับอ่ะวิธีตัดคือเราต้องคุมดำในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ แล้วกดกรรไกรอ่ามันก็จะตัด หรือกด Ctrl X ก็ได้ Ctrl X มันก็จะตัดเหมือนกันอ่าแต่ถ้ากด Ctrl Z เนี่ย มันจะกลับไปแบบเหมือนเหมือน back กลับนะครับ มันจะกลับมาสมมติเอาเราลบ Ctrl X เราอยากจะเรียกกลับขึ้นมาเรากด Ctrl Z อย่างเงี้ยครับ เออเป็นหน้าที่ของ Ctrl Z นะ Ctrl X ก่อนนะ อีกวิธีหนึ่งถ้านักเรียนอยากจะเลือกแบบละเอียดคือกดชิปค้างไว้ กดลูกศรซ้ายขวา กดลูกศรซ้ายขวาเนี่ยนะครับ มันก็จะคุมดำอย่างเงี้ยครับ อ่ะนะครับ ไอ้จุดที่เราคุมดำเนี่ย เราอยากจะฟังเสียงตรงที่เราคุมดำเนี่ย ให้เรากด play ตัวนี้นะครับอ่าอ่าเป็นต้น หรือเราจะกด space bar ก็ได้ space bar ก็เล่นเหมือนกัน อ่าคราวนี้ คุณครูจะตัดนะครับ ท่อนที่คุณครูไม่อยากจะได้ อ่า คุณครูอยากจะตัดท่อนนี้เอาทิ้งออกไปก่อน กดปุ๊บ Ctrl X เลย ไม่จำเป็นต้องมี อ่า คราวนี้คุณครูก็
คืนที่เราห่างไกลหัวใจ
อ่า นักเรียน
เพียงเธอ
อ่า
ก็มันคิดถึง
โอเค คุณครูจะตัดตรงนี้ทิ้งไป
คืนที่คืนที่
คุณครูอยากได้คำว่าคืนเลย คุณครูกดชิปค้างนิดนึง เพื่อลบให้มันละเอียดขึ้น ชิปค้างซ้ายขวากด Ctrl X
คืนคืนที่เราห่างไกลหัวใจอ้างดาวโอบกอดเธอแทนฉันที
โอเค อ่า Ctrl X ถ้าเพลงเล่นอยู่เนี่ยเราจะไม่สามารถกดตัดได้เห็นไหมครับ ตัวแดงขึ้นอยู่ให้เรากดหยุดตัวแดงก่อนนะ กดหยุดตัวแดงก่อนนักเรียนเวลาเพลงเล่นอยู่เราไม่สามารถตัดได้เรากดหยุดตัวแดงก่อน พอเรากดหยุดตัวแดงเนี่ยแล้วเราก็กดตัด นะครับ คราวนี้ มันก็จะจบแบบห้วนๆเนี่ยเราไม่อยากได้จบห้วนๆจำได้ไหมโจทย์ที่คุณครูให้ไปคือ fade in กับ fade out ให้เราคุมดำก่อน เลือก volume เลือก fade out นะครับตรงนี้มีสี่อันนักเรียนไปลองใช้ดูว่าแต่ละอันเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวนี่คือหน้าที่ของ fade out นะครับแต่ถ้า fade in ก็ คุมดำในจุดที่ชอบนะครับเดี๋ยวคุณครูกลับก่อนนะอ่าคราวนี้ คุณครูจะคุม fade out นะครับ fade out ก่อนอ่า fade out ปึ้ง ต่อไปคุม fade in ให้เราเราจะเลือกตรงไหนเราก็ชอบ in เนี่ยคือเบาไปดังส่วน out เนี่ยคือ นะครับดังไปเบาอ่าเราเข้าเราเข้าเพลงเราต้องใช้ in นะครับอ่า อันนี้ก็กดเล่น นะครับแต่คุณครูจะกดเล่นให้ดู
ที่เราห่างไกล
เห็นไหมครับมันจะค่อยๆ
หัวหัวใจ
ตอนนี้มันจะสะดุดนิดนึงนะครับ แต่ว่าตรง
ที่เราห่างไกล หัวหัวใจอ้างว้างฉัน
อ่า ถ้าเรารู้สึกไม่พอใจเรากด คอนโทรล Z กลับได้นะครับ
ก็มันคิดถึง
แต่ว่าก่อนจะกด คอนโทรล Z เราต้องปิดเพลงก่อน อ่ะ เพลงก็มาเออนะครับอ่ะสมมุติว่า เราไม่พอใจในสิ่งที่เราตัดนะครับเราก็ แก้ใหม่ได้นะครับ อ่า อ่าเห็นไหมเรามันแก้ได้เห็นไหม เราไม่ชอบในสิ่งที่เราตัดตอนแรกอ่ะเราลองลองใช้เทคนิคเทคนิคอื่น นะครับ
ห่างไกล หัวใจอ้างว้าง
เห็นไหมครับมันมีการเลือกเทคนิคได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ volume เนี่ยตรง fade in fade out เนี่ยนะครับ แต่ละอันมันจะมีเทคนิคของตัวเองในการเป็นลายเสียงอ่ะหลังจากนั้นพอเราพอใจในสิ่งที่เราเลือกแล้วเรากดไฟล์ กด save as นะครับ เลือกตรงนี้นะครับตรงนี้จำเป็นมากเลือกเป็น เอ็ม พี สาม Pro นะครับตรงนี้นะครับ เอ็ม พี สาม slash เอ็ม พี สาม Pro เลือกตั้งชื่อครับตั้งชื่อ แต่ของนักเรียนเนี่ยเวลาจะส่งงานคุณครูเนี่ย ให้นักเรียนตั้งชื่อเป็นชื่อนักเรียนนะครับ ใส่แฟลชไดรฟ์มา อ่าอันนี้ก็คือไฟล์ที่คุณครูเซฟแล้ว นะครับคุณครูก็จะได้ไฟล์เพลงที่คุณครูต้องการมา แล้วนะครับตอนนี้ นะฮะ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะไป ดูซิว่าไฟล์เพลงคุณครูเซฟไว้ตรงไหนเนี่ย วงเดือนนะครับ คุณครูเซฟเองคุณครูก็ลืมเองเนาะ อ่ะไม่เป็นไร เซฟมาอีกรอบหนึ่ง โอเคแปลว่าคุณเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปแล้วนะครับตรงนี้คือดวงเดือน อ่าแปลว่าคุณเซฟไว้แล้วคุณครูเจอแล้วครับแต่ว่าคุณครู ยังขี้เกียจหานะ โอเคอันนี้ครับดวงเดือนตัดอ่ะ หลังจากนั้นนักเรียนก็เซฟอันนี้ใส่แฟลชไดรฟ์มาส่งคุณครูเดี๋ยวนักเรียนมาดูผลนะครับที่ออกมา เพลงยาวห้าสิบวิ
หัวหัวใจอ้างว้างฉันมีเพียงเธอ
อ่ามันก็เห็นไหมมันก็จบแค่ห้าสิบวิเราก็จะได้ในสิ่งที่เราชอบออกมานะครับคราวนี้นักเรียนก็ เซฟมาส่งคุณครูได้นะครับ อ่า ไว้แค่นี้นะครับ